สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 ตอนนี้เรามาในคลิปที่ 2 นะคะ เรื่องของการระบายสี วาดภาพตามจินตนาการกับสีโทนร้อนและสีโทนเย็นครั้งที่ 1 นะคะ ครูจะสาธิตให้ดูแค่ 1 ด้านก็คือส่วนที่เป็นสีโทนร้อนนะคะ ก็คือสีวรรณอุ่นด้านนี้นะคะ โดยนักเรียนเริ่มต้นด้วยการนำสีจากสีอ่อนนะคะ น้ำหนักอ่อนที่สุดก็คือสีเหลือง เป็นสีส้มเหลือง สีส้มนะคะ แดงส้ม สีแดง สีม่วงแดง แล้วก็สีม่วงเรียงลำดับนะคะ จากอ่อนไปหาเข้มสุด แต่คุณครูฝันจะระบายสีให้นักเรียนดูจากตรงกลางนะคะ ส่วนที่เป็นตรงกลางซึ่งจะเป็นเกสรดอกไม้ก่อน โดยครูเริ่มใช้ที่สีเหลืองอ่อนนะคะ นักเรียนเวลาใช้สีหนูก็วางสีเรียงกันแบบนี้ลูก นี่นะคะ เรียงแบบนี้ อ่อนนะคะ แล้วก็เป็นสี ที่เข้มขึ้นไปเรื่อยๆจนทั้งถึงสีม่วงวิธีการทำให้สีกลมกลืนกัน ระหว่างสีอ่อนกับสีเข้มทำอย่างไร เดี๋ยวนักเรียนดูตัวอย่างนะคะ เอาเริ่มนะคะ เอาสีวางเรียงก่อนนะลำดับแรกต้องวางสีเรียงก่อนให้เรียบร้อย แต่ถ้าไม่มั่นใจว่าสีของหนูเนี่ยเรียงลำดับแล้วเนี่ยจากแท่งสีมันจะอ่อนหรือเข้มนักเรียนก็ลองจับสีทั้ง3สีเนี่ย มาขีดนะคะ จับทีละ3ก็ได้ลูก จับทีละ3สีแบบนี้ค่ะ เรียงลำดับดูแล้วลองขีดดู แล้วจากนั้นก็หยิบลำดับถัดไปขึ้นมา แล้วก็เรามาเรียงดูว่ามันเป็นสีอ่อนกลางเข้มไหม เพราะว่าถ้านักเรียนดูจาก ด้ามของสีมันอาจจะไม่เข้มนะคะ ด้ามมันอ่อนแต่ไส้อาจจะเข้มก็แล้วแต่ เพราะสีบางยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน มาเริ่มนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอครูจะยาวเกินไป นักเรียนเห็นเส้นแบ่งครึ่งใช่ไหมคะ ระบายจากเส้นก่อนนะคะ ขีด เป็นเส้นตรงก่อน แล้วก็กดน้ำหนักลงไป คุณครูไม่ได้ระบายสีจบทั้งหนึ่งภาพนะคะ ครูแค่ทำตัวอย่างให้หนูดู หลังจากนั้นจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองค่ะ นี้ใส่สีเหลืองลงไป ไม่ให้เป็นจุดขาวๆนะคะ จุดขาวๆครูเรียกว่าตามดนะคะ เส้นขอบระบายให้เต็ม ต่อไปหยิบสีลำดับถัดมา ก็คือสีส้มเหลืองระบายที่ขอบๆก่อนค่ะ เพื่อให้สีกลมกลืนกัน นี่นะคะ แล้วก็ระบายที่ด้านนอก ระบายเบาๆก่อนนะคะ ระบายเบาๆก่อน ระบายทีละช่องนะคะ เพราะว่าภาพเนี่ยไม่ได้แบบละเอียดมาก ความละเอียดมากหมายความว่าครูใส่เส้นซับซ้อนมากเกินไป แต่นี่ครูทำเส้นแค่คร่าวๆ ไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะ เวลานักเรียนวาดเส้นเองก็เหมือนกัน นักเรียนไม่ต้องใส่เป็นโค้งเยอะนะคะ เดี๋ยวเวลาระบายสีถ้าหนูระบายสีไม่ถูกแล้วหนูก็จะงงว่า เอ๊ะ ระบายสียังไง เส้นเยอะเกินไปครูค่ะ หนูงงค่ะ เอาแค่คร่าวๆนะคะ แค่เป็นรูปร่าง ต่อไปหยิบสี ครูเรียงสีไว้นี่นะ สีอ่อน ต่อไปหยิบสีขึ้นมาอีกนะคะ ระบายทับขอบๆเบาๆก่อน สีรอยต่อของสีระบายทับกันเบาๆนะคะ ไม่อยากกดน้ำหนักเข้ม ถ้านักเรียนกดน้ำหนักเข้ม นักเรียนจะไม่เห็นสีเดิมของเขาเลยค่ะ มันจะสีที่เข้มกว่าจะระบายทับหายไปหมดเลยทีนี้ส่วนที่เป็นขาวๆ หนูอยากได้น้ำหนักเข้ม หนูกดน้ำหนักมือลงไปค่ะ น้ำหนักมือกดลงไป ถ้ากดเบาๆจะได้สีอ่อน ถ้ากดแรงเพิ่มอีกนิดก็จะได้สีเข้ม ถ้ากดแรงหนักที่สุด นักเรียนก็ได้น้ำหนักเข้มที่สุด ยกตัวอย่างเช่นเหมือนนักเรียนเปิดพัดลมอะค่ะ เบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์0คือปิด เบอร์1คือลมแผ่ว เบอร์2คือลมกลาง เบอร์3คือลมแรงนะคะ เปรียบเทียบให้นักเรียนเห็นชัดๆ ส่วนที่เป็นรอยต่อนักเรียนก็เกลี่ยเบาๆ ก็คือระบายเบาๆค่ะ ครูคิดว่าทำได้นะ นักเรียนจะไม่วาดภาพดอกไม้เหมือนครูก็ได้ นักเรียนอาจจะภาพอื่นก็ได้นะคะ แต่ถ้า นักเรียนไม่มั่นใจว่าจะวาดภาพอื่นและจะระบายสีเหมือนครูไหม ชิ้นนี้ก็ลองวาดภาพดอกไม้ตามครูก่อน เดี๋ยวพอชิ้นถัดไปที่นักเรียนต้องทำกิจกรรมแบบฝึกทักษะครั้งที่4 เรื่องของการวาดภาพตามจินตนาการกับสีโทนร้อนและสีโทนเย็นครั้งที่2เนี่ยครูจะให้นักเรียนวาดภาพโดยใช้แนวคิดของนักเรียนเองไม่ต้องลอกตามครูนะคะ ต่อไปเรียงสีไปเรื่อยๆนะคะ และหยิบสีเข้มขึ้นมานักเรียนระบายที่รอยต่อของเส้นนะคะ ระบายเบาๆก่อนนะลูกระบายเบาๆก่อนไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆ ถ้าทำไม่ได้ย้อนกลับไปที่วิดีโอคลิปที่1นะคะ แล้วกลับไปดูตั้งแต่เริ่มต้นหรือถ้ายังงงอีก ก็กลับไปดูคลิปการสอนของสัปดาห์ที่ผ่านมาของคุณครู วางแล้วก็หยิบสีถัดไปขึ้นมา จำไว้เสมอว่าด้านซ้ายมือนี้ใช้สีวรรณะอุ่นหรือสีโทนร้อนเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้สีโทนเย็นเป็นอันขาด ไม่ใช้ ที่เหตุผลที่ไม่ให้ใช้เพราะว่ากิจกรรมในวันนี้ครูกำลังฝึกนักเรียนเรื่องระบายสีสองวรรณะคือวรรณะสีอุ่นหรือสีโทนร้อนและก็วรรณะสีเย็นหรือสีโทนเย็น ต้องการนักเรียนแยกสีให้ได้ว่าสีอะไรอยู่ในวรรณะอะไร หลายคนอาจจะมีคำถามว่าคุณครูคะและสีชมพูเนี่ยอยู่ในวรรณะอะไร ต้องบอกว่าเป็นวรรณะสีอุ่นค่ะ หรือเป็นสีโทนร้อนเนื่องจากว่าสีชมพูมีส่วนผสมของสีแดง สีชมพูจึงเป็นสีที่อยู่ในสีโทนร้อนหรือที่เราเรียกเป็นภาษาที่ถูกต้องว่าสีวรรณะอุ่นนั่นเองค่ะ แล้วก็เรียงสีไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะถ้าไม่เรียงเดี๋ยวเวลาหยิบระบายเนี่ยหนูก็จะงงตัวเอง ถ้าปลายมันป้านๆอย่างเงี้ยนักเรียนเหลาก็ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่มันเป็นเล็กๆเนี่ยหนูต้องให้ปลายแหลม แต่ไม่ได้แหลมมากเหมือนดินสอเขียนหนังสือนะคะ ถ้าแหลมมากเกินไปเวลานักเรียนระบายสีมันก็จะหัก ต่อไปเดี๋ยวครูจะใส่สีม่วงด้านบน แล้วก็ระบายสีม่วงให้นักเรียนดู วางสีไว้นะคะ วางสีไว้แบบเนี้ย เวลาทำงานแบบนี้ไม่ต้องใจร้อน ถ้าใจร้อนหนูผิดนะคะ พอหนูผิดปุ๊บ บางคนที่อยากจะแก้ ก็แก้ไขได้ แต่บางคนบอก อุ๊ย ทำไมยากจัง ทำให้หนูหมดพลังในการทำงานศิลปะ แต่ถ้าหนูใจเย็นๆ และหนูทำอย่างมีสมาธิ แล้วก็ดู แล้วก็ฝึกฝนตามที่คุณครูอธิบาย นักเรียนก็จะทำได้ เพราะว่าครูฝันมั่นใจว่าครูฝันอธิบายนักเรียนได้อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ทำเป็นขั้นตอน ทำตามที่คุณครูสอนก่อนแล้วเดี๋ยวพอกิจกรรมถัดไป แบบฝึกทักษะครั้งที่4 คุณครูจะให้นักเรียนออกแบบลายเส้น แล้วก็ใช้สีด้วยตัวเอง เพียงแต่ว่าในสัปดาห์ถัดไปเราก็ยังต้องใช้สีวรรณะอุ่น แล้วก็สีวรรณะเย็นเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนจะพบว่ามันยังมีเป็นขาวๆใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไรลูกเรามาซ่อมทีหลังได้ ตอนนี้เราระบายก่อนว่าสีอะไรอยู่ตรงไหน อย่าเพิ่งกดน้ำหนักเข้มเลยทีเดียว เพราะว่าในหนึ่งช่องเนี่ยบางทีเราสามารถทำให้สีหนึ่งสีอย่างสีม่วงเนี่ยทำเป็นน้ำหนักเข้มได้ น้ำหนักอ่อนได้ น้ำหนักกลางได้ ทำได้ในสีเดียวเนี่ยสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปใส่กดน้ำหนักเข้มทีเดียว นะ เราสามารถแก้ไขได้ ทีนี้เมื่อคุณครูจะทำให้จากสีม่วงเข้มเป็นสีอ่อนครูทำยังไง จากที่น้ำหนักเข้มใช่ไหมคะ ครูก็เริ่มระบายเบาๆ ว่าเดี๋ยวครูจะใส่สี แดงม่วงลงไป ทำให้แค่ช่องนี้เท่านั้นนะ เพราะถ้าคลิปวิดีโอยาวเกินไปคุณครูจะไม่สามารถอัพเป็น YouTube ได้ ค่อนข้างจะยากในการอัพโหลด ครูก็หยิบสีลำดับถัดมา ระบายลงไป หยิบสีลำดับถัดมาอีกก็คือสีแดง ตะกี้เราเริ่มระบายสีจากสีเหลืองไปหาสีเข้ม ตอนนี้คุณครูระบายจากสีเข้มกลับมาหาสีอ่อนนะคะ คุณครูสาธิตให้ดูแค่นี้เท่านั้นไม่สามารถทำให้จบได้ทั้งภาพเพราะครูอยากนักเรียนฝึกเองเอาล่ะทีนี้ยกตัวอย่างเมื่อนักเรียนสาธิต นักเรียนทำเสร็จแล้วก็คุณครู ทำนักเรียนดูจนทั้งจบทั้งภาพแล้ววิธีการเก็บรายละเอียดของภาพต้องทำยังไง นักเรียนก็หยิบสีเดิมขึ้นมานักเรียนก็มาซ่อมนะคะ ซ่อมภาพ ในการซ่อมแซมเนี่ยใช้เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วทั้งภาพแต่ตอนนี้คุณครู ซ่อมแซมให้ดูก่อนเพราะว่าครูสาธิตนักเรียนดูแค่นี้นะคะหลังจากนักเรียนต้องทำเองทั้งหมดนะครูจะไม่ทำให้ดูทั้งหมดเพราะครูอยากให้นักเรียนฝึกด้วยตัวเองนะคะ ชิ้นนี้เป็นคะแนนเก็บ5คะแนนนะ เป็นคะแนนเก็บ นักเรียนก็เรียงสีเหมือนเดิมแล้วก็มาซ่อมนะคะถ้ามันมีขาวๆนักเรียนก็ซ่อม ถ้าไม่มั่นใจว่าทำบนใบงานจริงทำได้ไหมลองทดลองทำในกระดาษและลอง ทำขึ้นมาเพื่อสาธิตและก็สอนตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะทำตามของครูเนี่ย ไม่ต้องกังวลว่าทำได้หรือไม่ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่หลักเกณฑ์ของคุณครูก็คือจะต้องวาดภาพ ให้อยู่ในกระดาษเป็นพื้นที่ 60% ของพื้นที่ทั้งหมดก็คือภาพ 60% และพื้นที่ว่าง 40% แต่ถ้านักเรียนวาดภาพขนาด ใหญ่กว่านั้นก็คือวาดส่วนที่เป็นภาพ 70% พื้นที่ว่างด้านหลังก็คือ 30% แต่ถ้ามาวาดมาเล็กนิดเดียวเนี่ยครูไม่ให้ผ่านนะคะเพราะครูสอนเรื่องพื้นที่ว่างไปแล้วแต่ถ้านักเรียนทำและเล็กเกินไปคุณครูจะไม่ให้ผ่านและครูจะให้นักเรียนวาดใหม่ ในการเรียนออนไลน์แบบนี้เนี่ยคุณครูเป็นผู้สาธิตนักเรียนเป็นผู้ศึกษาหรือ เรียนโดยการทำตามที่ครูสอนแต่ในทางกลับกันนักเรียนสามารถโอ้ยสีหักนักเรียนสามารถที่จะสอน ตัวเองหรือเป็นผู้สาธิตได้เช่นเดียวกันค่ะ โอ้ต้องเปลี่ยนสีนะคะเพราะว่า ตอนนี้กลุ่มเหลาดินสออยู่ไกลกับตัวครูครูไม่สามารถเอื้อมไปเหลาดินสอได้ต้องเปลี่ยนสี ทำได้ไหมคะ ผู้ปกครองที่นั่งใกล้ๆนักเรียนไม่ทำให้นักเรียนนะคะ ขออนุญาตบอกเลยว่าไม่ต้องทำให้นักเรียนเพียงแต่ว่าท่านช่วยเสริมแรงนักเรียนโดยการให้นักเรียนเนี่ยมีความมั่นใจในการใช้สีอย่าไปทำให้ลูกนะคะ อย่าทำให้เขาเด็กบางคนเนี่ยกลัวในการใช้สีไม่กล้าระบาย ซึ่งเวลาเรียนในห้องเรียนคุณครูจะบอกเสมอว่า กระดาษมันไม่ได้ร้องไห้นะลูกระบายไปเลยกดไปเถอะมันไม่เจ็บหรอกระบายลงไปกดลงไป เพียงแต่ว่าการกดน้ำหนักเนี่ยอย่างที่คุณครูย้ำเสมอว่า ถ้ากดมือหนักสีก็จะเข้ม ถ้ากดมือแผ่วลงมาสีก็จะอ่อน ถ้ากดสีเบากดน้ำหนักเบาๆสีก็จะอ่อนที่สุดก็เหมือนเราเปิดพัดลมมาแหละ เบอร์1เบาเบอร์2กลางเบอร์3แรง นะคะ มันอยู่ที่น้ำหนักมือของเรา เป็นไงดีขึ้นไหม เมื่อทำเสร็จทั้งหมดนักเรียนจะรู้สึกประหลาดใจกับตัวเองเลยว่าอุ๊ยหนูทำได้ยังไงเก่งจังเลย นักเรียนก็จะบอกแบบนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งเมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จนักเรียนมาซ่อมแซมโดยการตกแต่งระบายสีซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้จำไว้เสมอว่าถ้านักเรียนจะเชื่อมสีสองสีเข้าหากันในส่วนสีนี้กดน้ำหนัก แรงแต่เมื่อนักเรียนจะใส่สีส้มต่อไปจากที่กดน้ำหนักแรงนี้หนูก็ต้องระบายเบาๆเพื่อที่เอาสีส้มมาทับ นะคะอยู่ที่การผ่อนสีเข้าหากันกดน้ำหนักแรงลงไปสีจะเข้มแล้วก็เมื่อเอาสีสองสีมาเชื่อมกันตรงนี้ก็ระบายเบาๆและเราจะได้เอาสีส้มทับได้แต่ถ้ากดแรงหนักทั้งหมดสีมันก็ทับเข้าหากันมันก็จะไม่เป็นน้ำหนักอ่อนกลางเข้มนะคะนี่คือวิธีการฝึก ทีนี้ สำหรับกิจกรรมนี้ย้ำอีกครั้งว่าครึ่งซ้ายมือคือสีวรรณะอุ่นสี โทนร้อนครึ่งขวามือคือสีวรรณะเย็นหรือสีโทนเย็นซึ่งคุณครูมีภาพนิ่งที่เป็นการแบ่งสีให้นักเรียนดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องจบเพียงแค่นี้และเราพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ แบบฝึกทักษะครั้งที่ 4 ก็คือสัปดาห์หน้าเป็นกิจกรรมวาดภาพตามจินตนาการกับสีโทนร้อนและสีโทนเย็นครั้งที่ 2 นะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้ว นักเรียนซูมชัดๆนะคะ ถ่ายภาพ แล้วก็พิมพ์ชื่อด้านล่าง อย่าพิมพ์ทับด้านบนนะคะ เพราะครูตรวจงานไม่เห็นนะ พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ด้านล่าง เพิ่มภาพลงในอัลบั้มของห้องเรียนในไลน์กลุ่มศิลปะนะคะ โอเค พบกันอีกครั้งในคลิปวิดีโอถัดไปของสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ